สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูพฤกษากิตินรนันท์ค่ะ ในรายวิชาทัศนศิลป์สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์ผลงานทางศิลปะ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคโบราณค่ะ เรามาดูกันที่ยุคแรกค่ะ ศิลปะในยุคหินเก่า ศิลปะในยุคนี้เนี่ยจะพบเห็นผลงานศิลปะที่อยู่ภายในถ้ำเสียส่วนใหญ่ มนุษย์ในยุคนี้จะพำนักอาศัยอยู่ในถ้ำเพราะฉะนั้นผลงานที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นตามผนังถ้ำนะคะ โดยรูปที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นรูปเกี่ยวกับสัตว์ที่เขาล่าในบริเวณนั้น สังเกตว่าภาพสัตว์ที่เห็นจะเป็นภาพสัตว์ด้านข้าง แสดงทั้งเป็นรูปของวัว รูปของกวาง รูปของกระทิงต่างๆ อันนี้มนุษย์ในยุคนั้นได้ทำการร่างภาพโดยการใช้หินและระบายสีภาพ โดยการใช้วัสดุจากธรรมชาติ เช่นเขม่าดิน ถ่านไม้เป็นต้น ภาพงานศิลปะที่เราเห็นที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ คือภาพที่ปรากฏในถ้ำอันตามิลา ประเทศสเปน ถ้ำ
Lascaux.
ในประเทศฝรั่งเศส ในประเทศไทยก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ที่ถ้ำผีหัวโตจังหวัดกระบี่นะคะ นอกจากงานจิตรกรรมที่พบเห็นในยุคหินเก่าแล้ว ยังปรากฏให้เห็นในงานประติมากรรม อย่างเช่น รูปปั้นทั้งสองรูปนี้นะคะ รูปปั้นทั้งสองรูปนี้เป็นรูปปั้นวีนัส Venus of Willendorf ในประเทศออสเตรีย ชื่อที่เกิดขึ้นเป็นภาพวีนัสนั้นเกิดขึ้นจากภูมิภาคหรือพื้นที่นั้นว่าเป็นพื้นที่ไหนที่พบผลงานศิลปะชิ้นนี้นะคะ ผลงานศิลปะทั้งสองชิ้นนี้ จะเป็นเครื่องรางที่เป็นความเชื่อของมนุษย์ยุคนั้นว่าเป็นเครื่องรางที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับวิถีชีวิตที่เขาจะต้องล่าสัตว์ หาอาหารเพื่อดำรงชีวิตดำรงเผ่าพันธุ์ของตนเองค่ะ ต่อไปค่ะ เข้าสู่ศิลปะในยุคหินกลาง ในยุคนี้มนุษย์ก็ยังที่จะพำนักอาศัยอยู่ แต่จะเริ่มขยายที่พำนักไปแถบริมน้ำริมทะเลแล้ว เพราะฉะนั้นศิลปะในยุคนี้เนี่ยจะไม่ค่อยปรากฏมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าศิลปะในยุคนี้มีพัฒนาการขึ้นมา โดยที่มนุษย์จะเริ่มวาดภาพคนตามผนังถ้ำต่างๆแล้วนะคะ อย่างที่เห็นตัวอย่างภาพจะมีภาพของคน มีแขนขาประกอบ และก็ยังมีภาพสัตว์ประกอบด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ศิลปะยุคหินใหม่ค่ะ ศิลปะในยุคนี้เริ่มที่จะจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เป็นชุมชน เราทราบได้อย่างไร เราทราบได้จากศิลปะที่เกิดขึ้นที่ตกทอดมาถึงรุ่นนี้ก็คือ
Stonehenge.
นะคะ มีการสันนิษฐานว่าเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับทำพิธีประกอบพิธีต่างๆ หรือจะเป็นการใช้สำหรับเรื่องของดาราศาสตร์ที่มนุษย์นั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับทิศทางต่างๆ โดยที่เรามองจากดวงดาวก็ได้นะคะสำหรับในยุคหินต่างๆนี้ ส่วนใหญ่แล้วเครื่องมือเครื่องใช้ประกอบกับศิลปะเนี่ยจะเกิดขึ้นจากตามวิถีชีวิตของมนุษย์ในยุคนี้ ก็จะเน้นเรื่องของดำรงซึ่งเผ่าพันธุ์ของตนเองค่ะ และในประวัติศาสตร์ยุคต่อไปคือยุคโบราณค่ะ ยุคโบราณเราแบ่งออกศิลปะเป็น2ยุคนะคะ ก็คือยุคเมโสโปเตเมีย และยุคอียิปต์ค่ะ2ยุคนี้เนี่ยจะเกิดไล่เลี่ยกันนะคะ มาที่ยุคแรกก่อนนะคะ ยุคเมโสโปเตเมีย ยุคนี้จะผ่านจากยุคหินกลายเป็นเข้าสู่ยุคโลหะ แถบดินแดนที่เกิดอารยธรรมเมโสโปเตเมีย จะอยู่แถบอิรัก อิหร่าน เป็นต้นนะคะ จะอยู่ริมแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติส โดยยุคเมโสโปเตเมียจะเริ่มนับถือเทพเจ้า เชื่อเทพเจ้ามากขึ้น และเริ่มมีกษัตริย์ปกครองค่ะ ลักษณะผลงานศิลปะที่เกิดขึ้นในยุคนี้ที่เห็นชัดเจนเลยคืออักษรคูนิฟอร์ม อักษรคูนิฟอร์มเนี่ยเกิดจากการใช้แผ่นดินเหนียวมาทำเป็นแผ่น และขีดเขียนด้วยก้านอ้อค่ะ จะเห็นว่าลักษณะของอักษรคูนิฟอร์มเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนสามเหลี่ยม แต่จะมีทิศทางที่แตกต่างกันค่ะ หรือเราเรียกว่าอักษรลิ่มค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างก้านอ้อนะคะ ที่ประทับลงบนแผ่นดินเหนียวนะคะ จะเห็นว่ามีรูปคล้ายกับสามเหลี่ยมนะคะ และสถาปัตยกรรมที่เกิดในยุคเมโสโปเตเมีย อันนี้เราจะเรียกว่าซิกูแรตนะคะ ภาพนี้จะคล้ายกับพีระมิด ซึ่งซิกูแรตเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของพีระมิด สถาปัตยกรรมชิ้นนี้เนี่ยจะไว้สำหรับบูชาเทพเจ้า และในเวลาต่อมาเนี่ยก็จะประกอบกับมีพระมหากษัตริย์เข้าไปอยู่ด้วยนะคะค่ะนอกจากสถาปัตยกรรมในยุคเมโสโปเตเมีย ประติมากรรมก็มีด้วยนะคะที่หลงเหลือมาในยุคปัจจุบัน ประติมากรรมในยุคเมโสโปเตเมียจะเห็นลักษณะของประติมากรรมคือ มีดวงตาที่เบิกกว้างนะคะ อันนี้เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าว่า เมื่อมีดวงตาที่โตเบิกกว้าง ก็จะยิ่งมองเห็นเทพเจ้ามากขึ้น และนอกจากรูปสลักอันนี้แล้ว เขาจะสลักอักษรคูนิฟอร์มลงบนรูปปั้นอันนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะอธิบายถึงความดีความงามของคนที่สร้างรูปปั้นอันนี้ เพื่อให้คนที่สร้างเนี่ยสามารถเข้าถึงเทพเจ้าได้ยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ ในยุคอียิปต์เนี่ยจะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์อยู่ในประเทศอียิปต์ค่ะ และก็จะนับถือเทพเจ้าคล้ายๆกับเมโสโปเตเมีย แต่ว่าในยุคอียิปต์กษัตริย์เราจะเรียกว่าฟาโรห์ ฟาโรห์เปรียบเสมือนสมมุติเทพค่ะ แล้วก็ในยุคนี้จะเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตาย ในยุคอียิปต์อักษรที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกับอักษรคูนิฟอร์ม อักษรในยุคอียิปต์เราจะเรียกว่าอักษรเฮียโรกลิฟิก นักเรียนจะเห็นว่าคล้ายกับอักษรเป็นรูปภาพ และงานจิตรกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ในยุคอียิปต์ถือว่าเป็นงานจิตรกรรมที่เห็นชัดเจนมาก ทั้งเรื่องของการใช้เส้น การตัดเส้น ในงานประติมากรรมในยุคอียิปต์การวาดรูปคน โดยเฉพาะการวาดรูปราชวงศ์กษัตริย์ สังเกตได้ว่าฟาโรห์จะมีลักษณะรูปที่ใหญ่กว่าบุคคลอื่นๆ และลัดหลั่นลงมาไม่ว่าจะเป็นพระราชินีหรือเป็นเหล่าขุนนางต่างๆ อันนี้เป็นจุดเด่นของงานจิตรกรรมในยุคอียิปต์ค่ะ การตัดเส้นในยุคอียิปต์เช่นการตัดเส้นดำเพื่อให้เห็นความชัดเจนของรูปร่างบุคคลต่างๆ ค่ะ ต่อไปก็เป็นงานประติมากรรมในยุคอียิปต์ในงานประติมากรรมในยุคอียิปต์ก็จะมีทั้งรูปแบบของครึ่งคนครึ่งสัตว์ประกอบกัน โดยที่เขามีความเชื่อว่าสัตว์ก็จะเป็นเหมือนเทพเจ้าองค์หนึ่งที่คอยปกป้องดูแล และในเรื่องของในยุคอียิปต์เนี้ยนอกจากผลงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมสถาปัตยกรรมแล้ว เขายังเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตาย สังเกตได้ว่าโลงศพในยุคอียิปต์จะมีความงดงามมากแต่ในโลงศพนี้ก็ยังมีแบ่งแยกจำแนกแต่ละชนชั้นนะคะ สังเกตอันแรกค่ะโลงศพของฟาโรห์โลงศพของฟาโรห์เนี่ยทางด้านภาพซ้ายมือ นักเรียนสังเกตว่าจะมีความงดงามมาก มีลายเส้นที่ชัดเจนประกอบด้วยทองคำภาพตรงกลางนะคะ อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นภาพของโลงศพพระราชินี ก็จะเห็นว่ามีลักษณะของวัสดุเนี่ยแตกต่างกัน และภาพสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นโลงศพของคนที่มีฐานะ ก็จะเริ่มทำมัมมี่ขึ้นมานะคะ นอกจากมัมมี่คนแล้วค่ะ ยังมีมัมมี่สัตว์ ซึ่งในยุคอียิปต์เชื่อกันว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นเหมือนเทพเจ้าประจำตัว เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงประเภทไหนเมื่อเจ้าของเสียชีวิต เขาก็จะนำสัตว์เลี้ยงนี้ทำเป็นมัมมี่เพื่อให้ไปปกป้องดูแลเจ้าของของตนเองค่ะ ค่ะ นอกจากมัมมี่ที่เราเห็นเป็นรูปแมวเมื่อกี้สักครู่นี้นะคะ ก็ยังมีมัมมี่ปลา มัมมี่จระเข้ โดยที่มัมมี่จระเข้เนี่ยเหตุผลที่เขาทำเป็นมัมมี่ เนื่องจากว่าในยุคอียิปต์จระเข้ถือว่าเป็นเทพแห่งการล่า การหาอาหาร อันนี้เขาจึงบูชาจระเข้เป็นเหมือนเทพเจ้าองค์หนึ่งค่ะ ต่อมาสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมในยุคอียิปต์นี้ เริ่มจากมัสทบา มัสทบาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของพีระมิด โดยที่จะเห็นว่ามัสทบาจะไม่มียอดแหลมคล้ายกับพีระมิดนะคะ มัสทบามีหน้าที่สำคัญก็คือไว้สำหรับเก็บโลงศพของกษัตริย์ของขุนนาง ต่อมาค่ะพีระมิดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย step แรกจะเหมือนกับมัสทบา คือพีระมิดเป็นทรงเล็กๆนะคะ ส่วนอันที่2ที่เป็นพีระมิดทรงสูง อันนี้การก่อสร้างพีระมิดในทุกๆที่เขาจะมีความเชื่อว่าเขาจะสร้างในองศาที่ 54 องศาที่ 54 เนี่ยเป็นเหมือนกับเลขนำโชคต่างๆของยุคอียิปต์นะคะ แล้วก็ยิ่งสร้างสูงเท่าไรก็จะยิ่งใกล้ชิดกับเทพเจ้าของเขามากขึ้น แต่มีข้อแตกต่างค่ะ ดูที่ภาพพีระมิดภาพด้านล่างนะคะ พีระมิดรูปนี้จะรูปทรงบิดเบือนไปบ้าง เนื่องจากว่าเกิดจากการก่อสร้างที่ผิดองศาของพีระมิด คือเมื่อเริ่มตั้งฐานแล้วที่ยังไม่มียอดนะคะ นักเรียนสังเกตที่มุมจะมีมุมที่หักจากฐานอยู่นิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่ามุมนี้หักเข้าไปอีก เนื่องจากว่าองศาที่สร้างขึ้นมาไม่ได้ แต่จะต้องทำต่อ เพราะว่าพีระมิดทุกพีระมิดที่ก่อสร้างจะต้องใช้ทั้งประชากร วัสดุมากมาย เพราะฉะนั้นการล้มเลิกสร้างไปเนี่ยซึ่งเป็นการยากจึงสร้างต่อแต่รูปแบบพีระมิดแตกต่างกันออกไปอีก ศิลปะในยุคโบราณที่นักเรียนเรียนรู้กัน ทั้งยุคเมโสโปเตเมีย ยุคอียิปต์ ยุคหิน อันนี้นักเรียนจะเห็นว่าจะมีความแตกต่างกัน ภาพซ้ายมือจะเป็นภาพฝาผนังในถ้ำ ภาพตรงกลางเป็นภาพซิกุลัตและภาพขวามือที่เป็นภาพโลงศพของอียิปต์ แต่ศิลปะในยุคโบราณเกิดขึ้นจากความเชื่อ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่ยุคสมัยเดิมที่เป็นยุคหิน มีความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติที่จะหาอาหารเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เกิดความอุดมสมบูรณ์ในยุคของเขา ส่วนในยุคเมโสโปเตเมีย ความเชื่อที่เกิดขึ้นคือเริ่มเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้า แต่ในยุคอียิปต์จะมีความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตายค่ะสำหรับศิลปะในยุคโบราณที่นักเรียนได้เรียนกันในวันนี้ นักเรียนหลายคนอาจจะเห็นผลงานศิลปะหลายชิ้นที่คุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะสำหรับงานศิลปะในแต่ละยุคเมโสโปเตเมีย ยุคหิน ยุคอียิปต์มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบกันในท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน